ทำยังไงดี ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่มากๆ
นั่นสิน้อง จะทำยังไงดีอะ
พวกนั้นทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เห็นว่ากำลังหาชื่อทีมกันอยู่น่ะ นี่ก็นั่งนึกกันมา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
งั้นเอาชื่อนี้เป็นไง magenta angel
สุดยอดสมแล้วที่เป็นนายซาโต ชื่อนี้โคตรเท่
เห็นด้วยอย่างยิ่งไม่มีข้อโต้แย้ง
ถ้าเกิดทุกคนชอบฉันก็ดีใจนะ
เอ้านี่ได้ชื่อกันแล้วเหรอ
อะไรกันหายไปไหนมาเนี่ย ทำไมเธอไม่มาช่วยกันตั้งชื่อฟะ
ก็แหมฉันไม่ถนัดเรื่องนี้นี่นา
ดีจังเลยนะ ได้ชื่อกันแล้วนะถ้างั้นก็ช่วยออกจากร้านสักทีเถอะนะเลยเวลาปิดร้านมานานแล้วนะ
เอ๊ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง เห็นว่าอยากขี่ไรเดอร์ไปใช่ไหมล่ะ
ได้เหรอ
นี่ซาโตนายไม่ได้กินหมูกระทะมานานแค่ไหนแล้วล่ะอีกน้องวันนี้พี่ฉันจะทำให้กินด้วยละ
หมูกระทะฝีมือพี่เธอเหรอ ไม่ได้ทานนานแล้วสิ โทษทีนะ ฉันมีธุระนะ เธอไปก่อนได้เลย
มาช้าจะกินหมดไม่รู้ด้วยนะ
ทำไมต้องสะกดรอยตามมาด้วย ดอสัน
ไม่ต้องจ้องผมเขม็งขนาดนั้นก็ได้คุณหนู ผมก็แค่มาทำงานนะครับ ผมแค่มีข้อความจากคุณนายมาฝากก็เท่านั้น
ข้อความจากแม่เหรอ
หัดรับโทรศัพท์แม่บ้างนะครับ
ฉันจะเดินเข้าไปในโลกอันกว้างใหญ่เพื่อเริ่มต้นความทรงจำดีๆอีกมากมายแล้วฉันจะใช้พลังที่มีเพื่อไขว่คว้าอนาคตที่สดใสมาไว้ในมือ Rider Armor Battle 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 และเธอละพร้อมหรือยังที่จะเกิดจนภัยและเธอละพร้อมหรือยังที่จะเดิน ไปกับฉันแล้วเธอละพร้อมหรือยังที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอีกมากมาย เรากำลังสู้ไปด้วยกันด้วยพลังไรเดอร์เรามีไรเดอร์ ID มากมายพลังไรเดอร์มากมายอยากใช้พลังอะไรอยากได้พลังอะไรก็เอาไปได้เลยเรากำลังสู้ไปด้วยกันด้วยพลังไรเดอร์เรามีไรเดอร์ ID มากมายพลังไรเดอร์มากมายอยากใช้พลังอะไรอยากได้พลังอะไรก็เอาไปได้เลย
รีบไปกันเถอะพวกเราแข่งเป็นทีมแรกนะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขัน ไรเดอร์อาร์เมอร์ Battle ครั้งที่ 22 ประจำประเทศไทย และนี่คือรอบ 4 ทีมสุดท้าย การแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างทีม magenta angel ปะทะทีมคานิวาลใครจะเป็นทีมที่จะเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศ ต้องมาดูกันในวันนี้ เกมที่จะใช้แข่งในครั้งนี้ก็คือเกมชิงธง การชนะเกมนี้ก็ง่ายๆ ก็แค่เอาธงฝ่ายตรงข้ามมาให้ได้ก็จบ เอาล่ะ เกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
ไปเอาชัยชนะมากันเถอะ
เอาล่ะไรเดอร์ ไฟ
ทุกคน ฉันพอมีแผน เราจะแบ่งเป็นสองทีม ฉันกับแจมจะไปชิงธงฝ่ายตรงข้าม ส่วนเมย์กับน้ำฝน ก็เฝ้าธงอยู่ที่นี่
Sir yes sir
ถ้างั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ ไอ้นี่เหรอธงที่เราจะต้องปกป้องมันน่ะ แย่เลยนะเหลือแค่เราสองคนน่ะ จะไหวไหมเนี่ย
อ๋อแต่เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง พี่มีของเล่นใหม่ด้วย เปลี่ยนร่าง
ว้าว สุดยอดเลย ไปได้มายังไงเนี่ย
ยายผู้หญิงในรอบที่แล้วให้มาน่ะ บอกว่าให้พาไปชิงแชมป์โลกเวทีน่ะ
เอ๊ะ
เอาละจับตัวได้แล้ว ออกมันนี่เลย
น้ำ
โทษทีนะแต่ฉันน่ะจะให้เธอเข้าไปขวางไม่ได้หรอก
โอ้ย มาเลยเขาจับแยกออกมาซะได้
เอาละก็จัดการเธอแล้วนะ
เร็วมาก ไม่ยอมอยู่เฉยๆแล้วแม่
ช้าไปจ้า
โอ้ย
โทษทีนะ แต่บุยบุย
เอ๊ะ โอ้ย
ไฟดาวสกิล
เจ็บใจชอบจ้า
God damn
สัญญาณเตือนนี่มัน โทษทีนะพี่แจม แต่ผมต้องไปแล้ว
นี่มันอะไรกัน ที่ของเราน่ะเร็วกว่าแท้ๆเยซูยังนั่นไม่ได้สับประหลาดหรือไงกันวะไอ้นี่
Final
เจ็บใจใช่ไหม
ไรเดอร์ชิ เสร็จไปหนึ่งรีบไปช่วยน้องฝนก่อนดีกว่า
ไม่ต้องไปช่วยแล้วล่ะนะ ก็ฉันจัดการไปแล้วนี่
เร็วมาก ตาโตนี่นายเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยด้วยแหละน่าอิจฉาจังมะ
ฉันว่าเธอเปลี่ยนมาใช้ดีเขตดีกว่า มาสไรเดอร์ไฟเร็วก็จริง แต่พลังป้องกันต่ำมาก เพราะอย่างนั้นในสถานการณ์แบบนี้
เข้าใจแล้ว
ล่างนั้นอะไรอ่ะ
นั่นคือร่างรองสุดยอดนะ กว่าจะได้ร่างนี้ ต้องทำภารกิจพิเศษเท่านั้น เธอเองก็มีนี่ ในร่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี พลังป้องกัน รวมถึงความเร็วต่างเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าเกิดเป็นไรเดอร์ในร่างปกติ คงโดนโจมตีทีเดียวตาย
ทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่ใช่แค่ยายนี่คนเดียวสักหน่อย ที่มีของดีนะ
サバイブ。
เอาล่ะคุณผู้หญิง มาเต้นรำกันเถอะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขอเต้นรำแบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ อะไรกัน
ว้าว
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะช่วยทำให้ฉันสนุกกว่านี้หน่อยสิ สุดยอดไปเลยเนี่ยเหรอพลังของร่างเราสุดยอด ทั้งความเร็วทั้งพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากเลยฮะ ไม่ได้แล้วเราต้องทำให้ซาตัวได้เปรียบ ต้องรอจังหวะดีๆ ตอนนี้แหละนี่ ยูสแลป
Final skill
อะไรกัน
เอ๊ะ ไปช่วยพี่แจมมันเถอะ เอ๊ะ
เอาล่ะทุกคนยินดีกับผู้ชนะกับ magenta angel ด้วย เรียกได้ว่าเขาสามารถเอาชนะมาได้โดยการยึดธงฝ่ายตรงข้าม เป็นที่เรียบร้อย ผู้ที่ผ่านเข้ารอบในรอบนี้คือ magenta angel
มาได้แค่นี้สินะ
หัวหน้าพวกเราขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ จะพูดกันเก่งกันจริงๆนะ
อ้าว ยินดีด้วยนะสัตลูผ่านเข้ารอบแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในรอบชิงแล้วกันนะ
ฉันใครอ่ะ คุณรู้จักล่ะ
อ๋อ พี่แกไม่รู้จักสินะ
เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันในรอบชิงล่ะ ไปก่อนนะ
สมแล้วที่เป็นลูกชายแม่
ไงคุณหนูไม่ได้เจอกันตั้งนาน จะว่าไปประเทศไทยเนี่ยมันก็ร้อนใช้ได้เลยนะ ฉันเลยใส่เสื้อยืดนี่ไง
สามารถผ่านรอบชิงมาได้แล้วสินะ คิคาริซา
นี่แม่มาทำอะไรที่นี่
ตื่นเช้ามา แสงแดดอ่อนบอน มองออกไป โลกสดใส อากาศเย็นสบาย ใจฉันก็เบิกบาน The morning sun is shining through. The world is bright and clear. The air is cool and crisp. My heart is filled with cheer. โลกสดใส รอให้เราไปค้นหา ไปสนุกด้วยกัน โลกสดใส รอให้เราไปเรียนรู้ไปเติบโตไปด้วยกัน มาเต้นด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน โลกนี้จะสดใสยิ่งขึ้น Let's dance together, let's sing together, let's sing together.